ขอหนึ่งเหตุผลที่เลือกกินเจค่ะ
ที่บ้านกินเจครับแม่กินก็เลยกินตาม
พอเป็นช่วงกินเจอะอาหารที่เป็นพวกเต้าหู้พวกโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินในช่วงเวลานั้นเพราะว่าหาได้ง่ายอะค่ะ
โดนที่บ้านบังคับให้กินโดนที่บ้านบังคับให้กินครับ
ที่บ้านหนูอะกินอยู่แล้วมีทำอาหารเจด้วยหนูก็เลยแบบกินไปด้วยอะไรอย่างนี้เป็นกับข้าวในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
เราได้อะไรจากการกินเจบ้างคะคิดว่า
ก็รู้สึกลีนดีครับไม่มีเนื้อสัตว์เลย
สุขภาพค่ะได้สุขภาพ
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกสว่างในชีวิต
ปกติหนูอะเป็นคนไม่ออกกำลังกาย แล้วก็กินค่อนข้างที่จะแบบโซเดียมเยอะ แต่พอกินเจอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบตัวได้คุมอาหารอะไรอย่างงี้ด้วย
ต้องชวนเพื่อนอะมากินเจอะเราอยากจะชวนเพื่อนยังไงบ้าง
ใส่ชุดขาวห่มขาวมากินเจด้วยกันนะครับทำบุญด้วยกันขึ้นสวรรค์
เป็นอาหารที่กินได้ง่ายค่ะ กินเจอะค่ะ ก็คือขับถ่ายคล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างก็คือดี
ชีวิตเราทำบาปมาเยอะแล้วเราทำบุญสักวันหนึ่ง
ได้แบบกินคลีนแบบให้แบบร่างกายเราสุขภาพดี ช่วงกินเจอะเราจะหาอาหารเจทานง่ายมาก ก็แบบเป็นตัวเลือกที่ดีที่เราจะได้แบบกินผักใช่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ถ้าได้ยินคำว่าผู้สูงวัยเราก็จะนึกถึงคนที่อายุเข้าเลข 6 ใช่ไหมล่ะครับ แต่ผมมีอีกหนึ่งคำที่อยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักก็คือ ผู้สูงวัยสำรองทำไมวัย 40 บวกถึงเรียกว่ากลุ่มผู้สูงอายุสำรอง เราสามารถทำให้อายุ 40 นั้น เรายังคงมีสมรรถนะที่ดีต้องเริ่มต้นดูแลวัย 40 บวกอย่างสร้างสรรค์ครับ
เมื่อไหร่เราเรียกว่าวัยทอง
อายุเท่าไหร่บ้างคะ
วัยทองเนี่ยจริงๆเรานับตั้งแต่ ที่เราพบบ่อยๆก็จะเป็นพวกร้อนวูบวาบนอนไม่ค่อยหลับผิวแห้งหงุดหงิดง่ายผู้ชายก็มีวัยทองเหมือนกัน
อ๋อผู้ชายก็มีวัยทองเหมือนกันเหรอคะแล้วช่วงวัยเหมือนกันไหมคะคุณหมอ
ผู้ชายเนี่ยจะเป็น โรคอ้วนใช่ไหมแล้วก็มีหยุดหายใจขณะหลับเป็น OSA กลุ่มนี้เนี่ยในอนาคตก็จะเพิ่มโอกาสการเป็นโรคไขมัน
มันชะลอพี่เอย่าให้ไปถึงวัยทองได้ช้าลง วัยทองเนี่ยหมดสนุกเรื่องสนุกบนเตียงไม่ต้องมายุ่งกับฉันมันจริงไหมคะ
โอ้ไม่จริงฮะ
เพราะมันไม่ขันขึ้นมาเราพร้อมแล้วอะ
อีกฝ่ายก็อย่าไปกดดันเขา
อันนี้สำคัญสำคัญจริงๆนะ
เอาหน่อยสิสู้
คือแบบใช่
คือใจมันสู้ฮะแต่ร่างกายอะ เราบังคับไม่ได้